เฮ้ยเพื่อนดูสิ น่าตกใจมากเลยอะ ราคาของตลาดไทยอะหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วดูสิ ดูสิ่งที่เขาทำไว้แบบนี้สิครับ
ด้วยความที่บ้านผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ บริเวณโดยรอบเนี่ยก็จะมีทั้งสวนปาล์ม โดยเฉพาะสวนยางเนี่ยก็จะมีเยอะมากเลยครับ อยู่สองข้างทางตลอดขับไปก็มองข้างทางไป แต่ต้องมาหยุดที่จุดนี้ครับ
ช่วงนี้ผมว่างไง ผมออกจากงานใช่ไหม เพราะผมก็ขับรถมาเรื่อยๆ พอผมขับรถออกมาเรื่อยๆเนี่ย สิ่งที่ผมมาเจอคือผมเจออันนี้เพื่อน บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมดานะ มันไม่มีอะไรนะ แต่ว่าสำหรับผมแล้วคือมันดีมากเลย เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ อันนี้มันคือสวนยาง แต่ว่า <coughs> เพื่อนเห็นที่มันอยู่ในนี้ไหมครับ ในสวนยางเนี่ยมันคือต้นอะไร เออ เนี่ยครับ แล้วมันงามมากเลย ว่าบ้านเราเนี่ยก็คือทำสวนยางกันเยอะมากเลยนะครับ ไม่ค่อยมีใครเอาอันนี้มาปลูกสักเท่าไหร่ อืม จริงๆอ่ะมันมี แล้วผมก็รู้มาก่อนหน้านี้ด้วยว่าเขาทำกัน แต่ว่า เออไม่เห็นมี ไม่ค่อยมีให้เห็นบ่อยอ่ะ แต่อันนี้คือแบบว่าจริงจังมากเลยครับ ดูดิครับ โอ้ แล้วแบบว่า ยาวไปถึงนู่นเลย เพื่อนรู้ไหมว่ามันคืออะไร มันคือใบเหลียง แล้ว แล้วรู้ไหมครับว่าใบเหลียงเนี่ยเป็นผักที่แบบว่าปลอดสารพิษอ่ะ
สวนยางในประเทศไทยก็มีเยอะครับ มันเป็นเพราะว่ามันปลูกยากแหละครับในสวนยางหรือว่าพืชชนิดนี้มันปลูกแล้วราคาถูก
ในสวนยาง ในร่องยาง ในร่องที่แบบว่าเราไม่สามารถจะปลูกอะไรได้มากมายนัก แต่ดูดิครับว่าอันนี้มันคือผักใบเหลียง แล้วประเทศไทยเราคนทำสวนยางเยอะมากเลย ดูดิให้ดูราคา โอ้ ผมขับรถผ่านมาแบบเนี้ยมันมันทำให้ผมได้เรียนรู้ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมคิดว่าเฮ้ยผมก็สามารถทำมันได้ง่ายๆเลย แต่ว่าผมไม่รู้ว่าวิธีการดูแลเนี่ยมันจะดูแลมากแค่ไหน แล้วพอดีป้าเนี่ยผมเจอป้าแกเนี่ยแกกำลังเก็บอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปคุยกับป้าเขานิดนึงเพื่อนบางคนที่มีสวนยางพาราจะได้มีความรู้ไปด้วย โอ้ราคามันดีมากเลยนะ เอาละ ป้าป้าสวัสดีครับ ไม่ต้องยกมือไหว้ผมหรอก <laughs> ผมป้าอ่าผมผมอัดวิดีโอนะ โอเคป้าชื่อป้าอะไรนะครับป้า
ชื่อป้า ป้าจำรูน
ป้าจำรูน
แต่เรียกป้ารูนดีกว่า
ป้ารูนอ่าป้ารูนอันนี้คือผักเหลียงนะไม่ใช่ผักหวานป่าใช่ไหม
ป้ารูน ไม่ใช่ผักใบเหลียง
อ๋อผมเพิ่งเพิ่งรู้ว่ามันสามารถที่จะปลูกได้แล้วก็งามมากขนาดนี้เราเก็บแบบไหนไปอะป้าเราเก็บใบแบบ
เก็บชนิดที่ว่ามันนุ่มๆแล้วก็ทานได้หมดค่ะ
นุ่มๆก็คือไม่อ่อนเกินไปไม่แก่เกิน
ใช่ใช่อ่อนก็ได้เลย ป้าป้าไม่
อ๋อนี่นี่นี่ป้ากำลังเก็บใส่กระสอบอยู่เลยเนาะ
ใช่
โอ้
เก็บเก็บแจก
เราเราปลูกเราปลูกครั้งหนึ่งมันอยู่ได้นานไหมครับ
ดูได้ตลอดไปนะ
อยู่ได้ตลอดเลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห
ผักนี้ปลูกทีเดียวกินได้ตลอด
อืมอืมอืมแล้วป้าครับไอเวลาที่ป้าเก็บไปเนี่ยคือมันอยู่ได้นานไหม
ก็อยู่ได้ประมาณเป็นอาทิตย์นะใส่ตู้เย็นไว้
ถ้าจะ
ไม่ต้องให้โดนน้ำ
ไม่ต้องให้โดนน้ำ
นะ
ถ้าโดนน้ำมันจะเน่าใช่ไหม
น้ำมันเน่า
อ๋อ
ใช่
ก็แสดงว่าเราก็สามารถที่จะเก็บแล้วก็ส่งไปกรุงเทพได้สิ
ใช่
ได้ใช่ไหม
ใช่
มันปลูกระยะห่างประมาณเท่าไหร่อะครับป้า
ระยะห่างเหรอ
ศอกหนึ่งได้ไหม
ได้ได้อยู่
ประมาณศอกหนึ่ง
อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันแตกกอขึ้นมาเอง
อืม มันจะแตกเป็นกอเหรอฮะ
ใช่
มันแตกเป็นกอด้วยเหรอ
นั่นลูกมันมันออกจากรากมัน
อ๋อหมายถึงว่ามันขึ้นมาใหม่มันออกจากรากมันอีก
ใช่ใช่
แสดงว่าอันนี้คือป้าก็ลงลงมันไปอันเดียว
มันก็ ลงไปเป็นแถวนี่แบบลงแบบนี้แบบแบบ น่าจะศอกขวานะแบบต้นใหญ่แบบนี้แบบนี้
ผมจะไปทำของผมมั่งเออ
แบบนี้ ใช่นั่นน่ะ
ก็คืออ๋อมันมันคือขึ้นมาจากดินเพิ่มขึ้นมาเองอะฮะ
ใช่ใช่
อันนี้คือป้าลงมาแถวเดียวเองเหรอ
แถวเดียวแต่หลังมันขยายมาเอง
เอาจริงดิอันนี้คือแบบว่า
นี่แบบเล็กๆเนี่ยออกมาเองค่ะ
อ๋อเล็กๆนี่ออกมาเองเหรอ
ใช่
เวลาเราลงคือเราลงแถวเดียวตรงๆไปเลย
ลง ลงแถวกงไปเลย
แต่ไอ้ที่เห็นบานมากว้างๆนี่คือมันออกของมันมาเองเลยเหรอ
ใช่ ก็นี่ก็โดนตัดหญ้าไปเยอะมันจะลามมา
โอ้
ขยายพันธุ์ไปทางรากได้
โอ้แสดงว่าก็ดีมากเลยดิ อืมแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากให้ยอดมันออกเยอะๆอะเราต้องทำยังไงกับมันนะปะ ต้องทำอะไร
ถ้าสูงเกินไปก็ยอดไม่ออก
ถ้าสูงเกินไปยอดไม่ออก
ใช่ตัดให้มันเตี้ยไว้
ตัดให้เตี้ยแล้วก็มันจะได้เก็บยอดได้ตลอด
ใช่ ใช่อ่ะ
ผมเองนะผมคิดว่าผมอยากเอาไปทำ ในส่วนของตัวเองเหมือนกันนะดูมันทำง่ายป้ามันทนไหมมันอึดไหม
ทน
ทนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเราปลูกครั้งเดียวเก็บได้ตลอด
เก็บได้ตลอด
แล้วแล้ว มันออกยอดอะไรให้เราเก็บได้ทั้งปีไหมครับป้า
ทั้งปีเลย
ทั้งปีเลยเหรอ
ใช่
เห็นไหมครับเพื่อน
เรากินได้ทั้งปี
โอ้โหดูยอดดิเนี่ยยอดเต็มเลย คือเราอ่ะเราอ่ะสามารถที่จะปลูกมันครั้งเดียวแล้วเราก็เก็บมันกินได้ตลอดไปตลอดเลยนะฮะ มันน่าจะ เหมาะกับในพืชในต้นในแปลงที่มันแบบว่าแสงน้อยๆอ่ะซึ่งมันก็คือเป็นสวนยาง ในสวนยางสามารถที่จะสร้างเงินหรือสร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วยที่ผมลงแวะมาดูหรือแวะมาคุยกับป้านี่ไม่ใช่อะไรนะผมเองเนี่ยก็คือขับรถมาทั่วทั่วทั่วเรื่อยๆเลยเพราะว่าอยากหาความรู้เรื่องการเกษตรเพิ่มแล้วสิ่งที่ได้ก็คือแบบนี้แหละครับเป็นวิถีที่ชาวบ้านที่เขาทำกันแต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยรู้ผมมีสวนยางเองแต่ผมไม่เคยเอาพวกนี้ไปลงเลย ทั้งๆที่แบบว่า ลงไปแถวเดียวเองเห็นไหมฮะแล้วมันก็แตกบานออกอย่างเงี้ย นู่นฮะทุกร่องทุกร่องเลย แล้วราคาเมื่อกี้เพื่อนเห็นแล้วใช่ไหมฮะตลาดไทยร้อยร้อยห้าสิบแล้วมันเป็นผักที่ปลอดสารพิษ เออคือดีมากเลยนะ โอ้ยน่าอิจฉาเขาเดี๋ยวผมจะเอาไปทำที่สวนผมบ้าง ดูดิยาวมาก นี่คือขยายออกมาเองเลยเหรอ ไม่น่าเชื่อเลย โอ้เนี่ยครับเราก็เก็บเขาก็เขาก็เก็บประมาณนี้ เก็บไป เพื่อนที่ทำสวนยางผมว่าสามารถเอาไปลงไว้ได้เลยนะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นพืชที่ใช้แสงน้อยมากเลย ป้าในสวนปาล์มทำได้ไหม
มีเพื่อนเคยปลูกก็บอกว่ามันมันไม่ไม่ค่อยออกใบ
ปาล์มไม่ค่อยออกใบสวนสวนยางอยู่กับสวนยางนี่คือดีเลยสวนปาล์มนี่ไม่ค่อยดี
ไม่โต ใช่ ใช่
อ๋อ
สวนปาล์มปลูกยาก
เป็นรายได้เสริมได้เลยนะเนี่ย
ไม่ได้เสริมได้
ป้ารู้ไหมว่าในกรุงเทพขายโลเท่าไหร่
ไม่ทราบเลย
โลเป็นร้อยเลยอะป้า โลเป็นร้อยเลยนี่ป้าเก็บแจกเขาใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่เก็บให้
เก็บให้เขา
เจ็บเจ็บอะ
<laughs>
เก็บเจ็บเจ็บ
เอออืมส่วนใหญ่แจกให้ใครอะป้า ญาติพี่นะ
ได้หมดอะ
ใครมาขอก็ให้อย่างเงี้ยเหรอ
ได้หมด
ใจดีจัง เดิมทีสตาร์ตตอนแรกคือแถวเดียวต้นเดียวเรียงหนึ่งมาเลย
สี่ใบ ใช่ก็มันแตกออกมา
โหมันแตกใหญ่มาก
เนี่ยระยะระยะห่างเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยนี่คือต้นเดิม
โอ้
ใช่ใช่มันก็น่าจะศอกกว่าอยู่
นี่ นี่เพื่อนดูนะ
อ่า
ต้นนี้นะฮะ
ใช่
ต้นของมันแล้วขยับมาคือต้นนี้
ใช่ แล้วก็นี่เป็นลูกๆออกมา ขยายพันธุ์โดยทางรากแล้วก็ ที่เขาซื้อกันเป็นกิ่งกิ่งชำ
อืม
ฮะ
อ๋อเพื่อนเห็นไหมว่า มันออกของมันมาให้เองเต็มเลยนะครับ
อ่ะ
เป็นกอเป็นกอเป็นกอเต็มไปหมดเลยก็คือแบบว่าปลูก ป้าแค่ปลูกแค่แถวเดียวเองแล้วก็ห่างประมาณสัก เมตรหนึ่งอะผมกะว่าสักเมตรหนึ่งสองศอก
ไม่ปลูก
อืมอันนี้คือน่าสนใจมากเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นรายได้เสริมแล้วก็ป้าบอกว่ามันเก็บไปได้ตลอดเลยแล้วก็ทนแล้วก็อึดด้วย อืม แทนที่เราจะจะได้จากการกรีดยางอย่างเดียวใช่ไหมพวกนี้ก็จะเป็นหนึ่งก็คือเป็นแหล่งอาหารที่มันไม่มีสารพิษอะไรด้วยสองก็คือสามารถที่จะทำเงินให้กับเราได้ด้วย อืมนี่ถ้าเกิดว่าขยันขยันเนี่ยเราสามารถที่จะตอนกิ่งมันได้ไหมครับบ้า
ได้ถ้าปล่อยให้สูงตอนกิ่งได้
ตอนกิ่งได้อีกเนาะ
ใช่ใช่
โอ้
ตอนกิ่งแล้วก็ถ้าว่าตอนเล็กๆเนี้ยขุดไปใส่ถุงชำเป็น ใช่
เป็นต้นได้อีกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนี่ขุดจะติดรากไปแล้วเอาใส่เอาใส่ดินใส่ถุง
มันมันมันไม่ค่อยตายใช่ไหมมัน
ชำต้น ไม่ตายนะใส่ถุงมาก่อน
ครับ
ใส่ถุงใส่ดิน
อ๋อสุดยอดเลยอ่ะป้า
ไม่ตาย เลี้ยงง่ายอยู่
เออเลี้ยงง่ายถ้าเกิดว่าใครมีสวนยางอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเอาไปทำของผมเองผมก็มีอยู่สวนหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปทำไว้ในสวนบ้างเพราะว่าดูแล้วอ่ะ
อืม
ก็ที่เห็นน่ะระบบน้ำอะไรมันก็ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรเลยนะ เหมือนปลูกแบบว่าปลูกทิ้งๆเลยอะ
ถ้าให้ดีต้องปลูกช่วงหน้าฝนไม่ต้องรดน้ำ
อ่าอ่าใช่ปลูกปลูกช่วงหน้าฝนใช่ปลูกช่วงหน้าฝนให้มันยึดยึดรากมันยึดกับดินให้ได้ก่อนพอหน้าแล้งมันก็ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ หน้าฝน ใช่ ใช่ อ่า ก็หลังใช่ให้มันติดแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร
ลองลองลองเอาไปทำดูแล้วกันนะครับอันหนึ่งก็คือแบบว่าเราสามารถที่จะกินเองเป็นอาหารที่มันปลอดสารพิษ สองก็คือสามารถที่จะเก็บยอดมันขายได้ด้วยเห็นไหมการดูแลค่อนข้างต่ำแล้วก็ เอ่อสามารถที่จะตอนกิ่งของมันออกมาขายได้ต่ออีกด้วยและการขยายตัวของมันเนี่ยดูสิครับมัน มันขยายแบบเยอะมากอันนี้คือเขาตัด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 ต่อตัดเพื่อให้มันแตกใหม่นะครับเนี่ย คือตัดเพื่อให้มันแตกยอดขึ้นมาใหม่นะฮะอย่างที่เราเห็นแต่จริงๆแล้วแบบจุดที่เขาปลูกจริงๆเนี่ยเขาอาจจะปลูก ห่างกันมากเลยนะถ้าผมดูนะเนี่ย อันนี้หลุมหนึ่ง แล้วก็ห่างไปนี่เลย อันนี้ก็คืออีกหลุมหนึ่ง แต่ไอ้ที่เหลือที่เห็นพวกเนี้ย มันคือส่วนที่เกิดขึ้นมาเอง เพราะว่ามันขยายตัวทางรากของมันขึ้นมาเป็นต้นเป็นต้นเป็นต้นให้เราศัตรูพืชมีไหมป้า
ไม่เคยทำอะไรไม่เคยฉีดยาอะไรไม่มีนะ
ป้าไม่เคยทำอะไรเลย
หนอนก็ไม่เห็นมีมันไม่กินนะ
หนอนก็ไม่กิน
อ่ะ
หนอนก็ไม่กินยาไม่ต้องฉีดไม่ต้องทำอะไรเลยปลูกทิ้งอย่างเดียวแล้วก็รอเก็บผลผลิตโคตร
หนอนไม่กินเนี่ย ใช่ เก็บอย่างเดียวเก็บได้ตลอด
Wow.
เท่มากเลยอะเรื่องอย่างนั้นอะป้าแล้วตอนที่เราปลูกอะรากยางมันอะ มันมาโดนไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรมันอยู่กันได้ยากยาง
มันอยู่กันได้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เออน่ากินมันอ่อนมากครับแต่ว่าเขาจะไม่เอาแบบนี้แบบนี้มันอ่อนเกินเนาะ เห็นไหมครับแล้วก็ยาวไปเป็นร่องยาวไปถึงข้างในตรงนู้นเลย โอ้ ดูสิครับ ป้าเขาเก็บมาให้ผมหนึ่งกรัมด้วยครับนี่ครับ เนี่ยพื้นที่ปลูกใบเหลียงทั้งนั้นเลยครับ ถ้าเราใช้พื้นที่ให้คุ้มค่านี่เราแบบว่าสามารถมีรายได้เสริมอีกเยอะเลยนะครับเนี่ย ทำด้วยมือข้างเดียวอีกมือหนึ่งถ่ายก็จะได้สภาพนี้แหละ
นี่เป็นไงครับ ต้มกะทิใบเหลียงครับ ร้อนๆเลย ข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็แถมตำน้ำพริกลงไปด้วยครับ น้ำพริกกะปินี่จะหอมกะปิมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแม่ผมเป็นคนทำกะปิเองครับ จำได้ไหมครับที่ไปเก็บตัวกะปิมาจากทะเลครับ เป็นกะปิแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ บวกพริกสดๆกับมะนาวสดๆจากต้นเข้าไปกลิ่นหอมมากครับ ใครมีสวนยางว่างๆลุยเลยครับ ผักเหลียงโลละเป็นร้อย